จาก summer ฤดูร้อน มาเป็น fall ฤดูใบไม้ร่วง ย่างเข้าสู่ winter ฤดูหนาว และกุมภาพันธ์ก็สิ้นสุด เริ่มฤดูกาลใหม่อีกครั้งหนึ่งฤดู เวลาผ่านไปเร็วมาก เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติอยู่เสมอ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป สวัสดีค่ะ ส่งท้ายฤดูหนาวกันด้วยหิมะค่ะเพื่อนๆ หลายประเทศในเขตหนาวและเขตอบอุ่น จะมีหิมะตกทุกปีเสมอ ปกติเราจะเห็นหิมะเป็นสีขาว เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น หิมะมีสีอื่นหรือไม่ หิมะเกิดขึ้นและละลายไปอย่างไร หิมะกับความเชื่อของบางประเทศเป็นอย่างไร มาดูมาชมกันนะคะ ธรรมชาติของหิมะจะทำให้เราเห็นเป็นสีขาวสม่ำเสมอ หิมะสะท้อนพลังงานแสงจำนวนมาก หลังจากหยุดตกค่ะ แล้วจะค่อยๆละลายไปทีละหยดสองหยด กว่าจะหมดกอง ก็ใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียว เราจึงเห็นหิมะขาวโพลนอยู่ พื้นที่ขาวโพลนจนปฏิเสธความสวยไม่ได้เช่นนี้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูหนาวเสมอ หิมะจะเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิในอากาศอยู่ที่หรือต่ำกว่าการแช่แข็งที่ 0 องศาเซลเซียส หรือ 32 องศาฟาเรนไฮต์ จะตกถึงพื้นและเข้าถึงพื้นได้ เมื่ออุณหภูมิพื้นดินสูงกว่าจุดเยือกแข็ง การหลอมละลายของหิมะทำให้เกิดความเย็นแบบระเหย จะทำให้บรรยากาศรอบๆเปลือกหิมะเย็นตัวลงทันที อากาศที่อุ่นขึ้นหิมะจึงจะละลายได้ การละลายของหิมะจะช้าลงถ้าอุณหภูมิยังต่ำกว่า 5 องศาเซลเซียส ด้วยเหตุนี้แม้หิมะจะหยุดตกไปหลายวัน แต่ก็ยังมีหิมะหลงเหลืออยู่ ก่อนจะละลายไปในที่สุด การที่เรามองเห็นหิมะเป็นสีขาว เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าทำไมหิมะมีสีขาว สีอื่นมีหรือไม่ มันเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ค่ะเพื่อนๆ หลังจากวันหิมะตก วันที่ฟ้าสดใสและมีแดดออก แสงสว่างจากหิมะจะจ้ามาก ด้วยแสงกระจัดกระจายและตีกลับจากผึกน้ำแข็งในหิมะ แสงสะท้อนรวมถึงสีทั้งหมดจะดูขาว หยดน้ำและหยดน้ำแข็งจำนวนมหาศาลที่ก่อตัวเป็นเมฆสามารถหักเหแสงได้ดีเยี่ยม สะท้อนแสงปรากฏเป็นสีขาว เปล่งประกายใต้แสงอาทิตย์ เมฆบางส่วนก็จะกระทบกับส่วนต่างๆของเปลือกหิมะและเด้งออก เรียกว่าแสงตีกลับออกจากผึกน้ำแข็งที่แตกต่างกันบนพื้นผิวหิมะและซูมกลับไปที่ดวงตาของเรา หิมะไม่ใช่น้ำแข็งบริสุทธิ์ค่ะเพื่อนๆ แต่ปนเปื้อนเอาฝุ่น ละอองเกสร สารปนเปื้อน และสารเคมีปนรวมอยู่เมื่อตกลงสู่พื้นดิน เฉพาะหิมะสีขาวบริสุทธิ์หรือหิมะชั้นแรก หลังจากตก 2-3 ชั่วโมงแรกเท่านั้น ที่สามารถกินได้ หิมะไม่ใช่มีแต่สีขาวเท่านั้น สีอื่นก็ยังมีแต่เราไม่ค่อยเห็นกัน เช่น หิมะสีแดงที่มีชื่อเรียกกันว่า Pink Snow หรือ Red Snow หรือ Blood Snow มันเกิดจากสาหร่ายพันธุ์สีเขียวที่มีสีแดง ที่เจริญเติบโตได้ดีในน้ำเย็นจัดหรือเป็นน้ำแข็งนั่นเอง หิมะตกเป็นปรากฏการณ์สภาพอากาศที่ทำให้หลายคนตื่นเต้น อยากเล่นหิมะ อยากปั้นตุ๊กตาหิมะ ตั้งแต่หิมะแรกของปี และมีความเชื่อเรื่องหิมะแรกของชาวเกาหลีด้วย เกาหลีใต้เป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศโรแมนติกค่ะเพื่อนๆ คนเกาหลีเชื่อเรื่องแรกเกี่ยวกับหิมะว่าเรื่องที่หนึ่งเชื่อเรื่องรักแท้ เขาเชื่อกันว่าถ้าเราเห็นหิมะแรกกับคนที่เราชอบ ความรักที่แท้จริงจะเบ่งบานระหว่างทั้งสอง และจะครองรักอยู่ยาวนาน ด้วยเหตุนี้ทำให้คู่รักจำนวนมาก ให้สัญญาว่าจะพบกันณที่แห่งหนึ่ง เพื่อดื่มด่ำให้กับหิมะแรก และหวังว่าความรักของเขาจะคงอยู่ตลอดไป เป็นวันที่ทุกคนไม่อยากพลาด ที่จะขอพรในสิ่งที่ปรารถนา ความเชื่อที่สอง เชื่อกันว่าการโกหกจะได้รับการให้อภัย ในสมัยราชวงศ์โชซอน ราชวงศ์สุดท้ายของคาบสมุทรเกาหลี เชื่อกันว่าวันแรกของหิมะถือเป็นวันเอพริลฟูล เนื่องจากการที่จะได้เห็นหิมะในชายฝั่งทะเลนั้นหายาก และเหตุผลที่มีหิมะแรกมีความพิเศษในตอนนั้น เป็นเพราะไม่สามารถคาดการณ์สภาพอากาศล่วงหน้าได้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงมีความเชื่อว่าการโกหกทั้งหมดเมื่อหิมะตกแล้ว เขาจะได้รับการให้อภัยและขาวเหมือนหิมะ แม้ว่าจะโกหกกษัตริย์ก็ตาม นอกจากนี้หิมะแรกก็หมายถึงการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์ในปีหน้าด้วย ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ และมั่นใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็น เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริง รักแท้กับความเชื่อของชาวเกาหลี ก็เป็นความรู้สึกมั่นใจเช่นนั้น อุปสรรคขจัดด้วยความเชื่อได้ด้วยเช่นกัน นี่คือสาระที่เคทีนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ